เครื่องกรองน้ำ KANGZEN Silver Nano Alkaline Plus Smart ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบาย ติดตั้งง่าย แค่ใช้มือหมุน คำแนะนำก่อนการติดตั้ง หนึ่ง ตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆในกล่อง รวมทั้งคู่มือการใช้งาน และใบรับประกันคุณภาพ สอง เพื่อง่ายต่อการติดตั้ง ควรเรียงอุปกรณ์เป็นชุดๆ ตามขั้นตอนในการติดตั้งที่แสดงไว้ในคู่มือ สาม ควรบันทึกวันเดือนปีที่เริ่มใช้งานเครื่องกรองน้ำ เพื่อให้ทราบวันเดือนปีที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองในครั้งต่อไป การติดตั้งแบบ อีซี่ วาล์ว ก๊อกน้ำดื่ม อุปกรณ์และวิธีการติดตั้งแบบ อีซี่ วาล์ว ก๊อกน้ำดื่ม หนึ่ง นำข้อต่อน้ำและวาล์วน้ำพันด้วยเทปพันเกลียว เพื่อให้การต่อแน่นขึ้น จากนั้นนำทั้งสองชิ้นมาประกอบเข้าด้วยกัน และควรปิดวาล์วน้ำใหญ่ก่อนต่อเครื่องกรองน้ำ สอง ถอดหัวก๊อกน้ำเดิมออก จากนั้นนำชิ้นส่วนที่ประกอบได้ข้างต้น ประกอบเข้ากับท่อ พี วี ซี สาม นำข้อต่อวาล์วชิ้นที่สาม ประกอบเข้ากับสายน้ำ จากนั้นประกอบเข้ากับชิ้นส่วนที่ประกอบได้ข้างต้น ขันข้อต่อวาล์วให้แน่น สี่ นำก๊อกน้ำเดิมพันเกลียว นำวงแหวนยางใส่เข้าไป เพื่อป้องกันน้ำรั่ว จากนั้นขันเกลียวให้แน่น วิธีการติดตั้งก๊อกน้ำดื่ม หนึ่ง ประกอบอุปกรณ์เข้าด้วยกัน สอง นำข้อต่องอและสายน้ำเอาประกอบเข้ากับชิ้นส่วนที่ประกอบไปแล้ว ดันข้อต่องอและสายน้ำเอาให้แน่น สาม นำสายน้ำต่อเข้ากับ อีซี่ วาล์ว ต่อเข้ากับเครื่องกรองน้ำทางช่องอิน และสายน้ำต่อเข้ากับก๊อกน้ำดื่ม ต่อเข้ากับเครื่องกรองน้ำทางช่องเอา โดยต้องเสียบสายเข้าไปให้แน่น ก่อนเริ่มใช้งาน ต้องทำการล้างไส้กรองก่อน โดยปฏิบัติตามรายละเอียดในหัวข้อการล้างไส้กรองก่อนการใช้งาน เปิดน้ำให้ไหลผ่านไส้กรอง เพื่อล้างทำความสะอาดไส้กรองประมาณ สิบห้า นาที ติดตั้งง่าย สะดวก สบาย ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ และนอกจากจะกรองน้ำได้สะอาดพร้อมดื่มแล้ว เครื่องกรองน้ำ KANGZEN Silver Nano Alkaline Plus Smart ยังเป็นหนึ่งเดียวของน้ำดื่มอัลคาไลน์ที่มีแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบหลัก ให้คุณได้ดื่มน้ำที่เป็นยิ่งกว่าน้ำสะอาด เป็นน้ำที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณ